สวัสดีค่ะ สวัสดีเดือนกันยาสำหรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมกันมา1เดือนเต็มๆนะคะ ก็วันนี้จะมาสอนดาวน์โหลดรูปภาพในพินกันค่ะ เพราะว่า บางคนนะคะทำไม่เป็นค่ะ อันดับแรกเข้าไปในพินเลยค่ะ เข้าไปในพินเลยนะ มันก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ search ตามที่เราตอนแรกมันก็จะให้เรา พวก แบบ login นะคะ ผ่าน Google ผ่าน Facebook อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ เราแนะนำให้ login ผ่าน Facebook นะคะ เพราะว่ามันดูง่ายได้ หรือใครไม่เล่น Facebook ก็ใช้ Google ก็ได้นะคะ แล้วก็ พิมพ์ อะไรก็ได้ที่เราต้องการค่ะ ไป แล้วก็ อันดับแรกก็กดไปตรงคำว่าค้นหาค่ะ อันนี้คืออันทำ ค้างไว้นะคะแป๊บนึง อันเก่าอันนี้แล้วก็เลือกรูปภาพเลยค่ะ กดตรงขีด3ขีดค่ะ ขีด3ขีดตรงข้างบนนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดรูปภาพค่ะ
ผลจากการที่คุณลุงพงษ์นะครับใช้ไร่เทพของเรามาทั้งหมดระยะเวลาปีกว่า
กดดาวน์โหลดรูปภาพนะคะ มันก็จะขึ้นคำว่าดาวน์โหลดรูปภาพแล้วนะคะ ก็สามารถไปดูในแกลเลอรี่ของเราก็ได้นะคะ มันมีภาพอื่นที่สามารถดาวน์โหลดได้นะคะ ดาวน์โหลดได้มากกว่า1นะคะ สำหรับคนที่ถามนะคะว่ารูปภาพโปรไฟล์เราอะทำไมมันสวยจังเอามาจากไหน อะไรประมาณนี้นะคะ เราก็ตอบแล้วนะ ไปดูในไอ้นี่เราได้ไฟล์ส่วนตัวค่ะ นี่ดูนะ เนี่ยรูปภาพเราเยอะมากเลย ส่วนใหญ่มันก็จะมาจากในพิน ในรูปภาพคนอื่นนะคะ
นี่ครับคือความจริงใจนะครับความในใจนะครับ
แล้วอันนี้คือพี่สาวเราเอง เป็นแบบไม่ใช่พี่สาวแท้ๆนะคะ เป็นรุ่นพี่ที่ โรงเรียนนะคะ ประมาณม.3 ถึงม.4 นะ
ที่อยู่ข้างๆผมเนี่ย
ม.2 ม.3 นี่แหละค่ะ แล้วก็ อันนี้ได้มาแล้วนะคะ ไม่ได้ได้ทิปเด้อ สามารถดาวน์โหลดเพิ่มได้นะคะ ถ้าใครเกิด เดือนกันยาก็มาเมนได้นะคะ เราจะทำละครสั้น Happy Birthday ให้นะ บอกเดือนเกิดมาด้วย บอกชื่อเรื่อง บอกนางเอก บอกอะไรก็ได้นะคะ
กว่าสิใช่ไหมอันนี้คน270เข้าไปแล้วอ่ะใช่ไหม 2 ไร่กว่าได้ 207
อ่ะ ดาวน์โหลดได้มากกว่าหนึ่งนะคะ
แล้วเหลืออีกตั้งเกือบ3 ไร่
ก็กดที่เดิมเลยค่ะ
มันเหลืออยู่มากกว่าที่เกี่ยวไปแล้ว
มันก็จะขึ้นคำว่าดาวน์โหลดรูปภาพแล้ว
เนี่ยตอนเนี้ยเหลือมากกว่าทำไงผมก็ได้500 กว่า
ก็ บ๊ายบายค่ะ
เหมือนไร่ละเกียนกว่า